และนี่คือ ห้า เหตุผลนะครับที่ผมยกให้ไมค์ตัวนี้เป็นไมค์ไร้สายที่ดีที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ เลยครับผม เจ้าตัวนี้นะครับก็คือไมค์ไร้สายตัวท็อปจาก ดี เจ ไอ ตัวล่าสุดนะครับกับ DJI Mic สอง นะครับผม มาดูกันดีกว่าครับว่าฟังก์ชันจะว้าวขนาดไหน ข้อที่หนึ่งนะครับเขามีโหมดตัดเสียงรบกวนมาให้ในตัวเลยครับ ไม่ต้องไปทำเสียงทีหลังตอนตัดต่อให้ลำบากเลย
นี่คือเสียงจากไมโครโฟนแบบเปิดโหมดตัดเสียงรบกวนค่ะ ส่วนนี่คือเสียงจากไมโครโฟนแบบไม่เปิดโหมดตัดเสียงรบกวนนะคะ
เหตุผลที่สองนะครับก็คือเขาสามารถต่อได้ทั้งกล้องแล้วก็มือถือเลยครับ มือถือนี่ก็ต่อได้ทั้ง iPhone Android เลยนะ พกกล่องเดียวเนี่ยจบ ใครอยากต่อมือถือนะครับก็แค่ใส่หัวที่เราต้องการเข้าไปนะครับมันจะใช้ได้ทันทีเลย อุปกรณ์ทั้งหมดก็อยู่ในกล่องนั่นแหละครับ เหตุผลที่สามนะครับเขาสามารถกดสั่งถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอเนี่ยจากตัวไมค์ได้เลยครับ เมื่อเราเชื่อมต่อกับมือถือนะครับผมพอเราตั้งมือถือไว้แล้วอ่ะบางทีเราขี้เกียจเดินไปกดอัดอ่ะเรากดอัดจากไมค์ได้เลยครับผมไม่ว่าจะเป็นรูปหรือวิดีโอสะดวกสุดๆเลยครับฟังก์ชันนี้เหตุผลที่สี่นะครับเขาสามารถรับเสียงได้ไกลสุดถึง สองร้อยห้าสิบ เมตรเลยครับ
คงไม่มีใครถ่ายไกลขนาดนี้นะคะ แต่เสียงก็ยังชัดเจนค่ะ
และข้อที่ห้านะครับผมสำคัญมากๆเลย คือเขาสามารถอัดเสียงเข้าไปในตัวไมค์ได้เลยครับ เผื่อเราไปเจอที่สัญญาณรบกวนนะครับ เช่นเวลาไปสยามหรือไปงานอีเวนต์นะครับ ถ้าใครเคยไปนะ เสียงไมค์ wireless มันจะขาดขาดหายหายนะครับ เพราะว่าสัญญาณรบกวนมันเยอะ แต่ว่าอันนี้เขาสามารถอัดเสียงไว้ในตัวไมค์ได้เลยครับ ไม่มีขาดหายครับ เพราะว่ามันไม่ได้ส่งสัญญาณนั่นเอง แถมให้อีกสักข้อแล้วกันนะครับผมกับข้อหกนะครับ ตัวไมค์เดี่ยวๆของเขานี่นะ เชื่อมบลูทูธกับมือถือแล้วใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องพกไปทั้งกล่องก็ได้นะครับผมเผื่อใครขี้เกียจพก รับจบเรื่องอัดเสียงได้ทุกสถานการณ์แบบนี้นะครับผม ใครอยากได้นะครับก็ไปจัดได้ที่ร้านกล้องสีชมพู Zoom Camera เลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ ใครอยากถ่ายภาพถ่ายวิดีโอสวยๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ